พอลี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแล้วกล้องคืออย่างเนี่ยเอียงบ่
ว่าเป็นหยังครับ
ต้องเฮ็ดเนาะทางมันละ
อ่า
ตัวนี้มันนั่นมามาตรฐานไปได้ เอานะครับผมมาตามไปทางพอลี่ต่อเด้อนะครับ เป็นเลขยังก่อน
อืม
ไอ้
น้อย
ชุดรวมน้อยเนาะ
รวมน้อยครับ
ชุดรวมน้อยเจาะน้อยเด้อนะครับผมมาเบิ่งกัน
เบิ่งของไอ้ที่
หันมา
วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาครับ
มีโชคตัวไหนแน่เนาะเอาเป็นตัวมีตัวไหนแน่
มีอะไรแน่คุณตุ้ย
เอาแต่ตัวมันเข้าบ่
กระตัวเขาเนาะ
โอ้ย
มีตัวใดแน่ที่เข้าก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสองสามหกสามเข้าสี่คู่เด้อค่ะ
ตัวพวกเขาอันนี้
อ่าก็ผลงานดีคือเขา
ค่ะ
มีเห็นเสมอเนาะเขาเล่นเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดนำเลขเบิ้ลนี่โอ้ยยิ้มเลย เห็นเลขเบิ้ลเพราะฉะนั้นยิ้มเลยช่วงช่วงนี้
เจ้ เจ้
เพราะว่าเบิ้ลมันเข้าดีไหม
เอาโชว์เดี๋ยวพอลี่ขอได้เนี่ย
เบิ้ลกาครับแม่ลาวสตาร์
เอ้ยสุดแล้วตามก่อนเอามีเนาะเอามีกันแล้วไปอ่า
มีอยู่เด้อที่น้อยอันนี้ค่ะ
คุณร่วม
อืม
อืม
อืมอ่ะ
เป็นลม
มีผลงานอหย่างบ่นี่
มีเห็นอยู่
มีแต่สิยกให้เพิ่นเบิ่งจากผลงานนี่
มีคู่หนึ่งอยู่เมื่อวานหันไปเบิ่ง
เอาเลขเด่นเขาเนาะ
เลขเด่นนะครับเด้อ
อ่าเลขเด่นนะครับเลขลาสตาร์เด่นเจ็ดนะครับ เด่นเฉพาะกิจหกเนาะเขาสองอันเนาะสำหรับชุดเด่นเนาะ
ครับบัดนี้สิหันมาจับนำเด่นเด้อบัดนี้เพราะว่าเด่นมันอยาก
แห้งดีกว่า
เดินดีอยู่
เด่นดีกว่าเด้
ครับ
นะครับหาเด่นค่อยมาจับเนี่ยดีเลยเหรอพอลี่เออพอลี่จับเลยต้องมาหาเด่น <laughs> มันผิดมันผิดรูปแบบไปหน่อยนะครับธรรมดาเขาต้องเด่นตัวน้ำทางเลยนะครับ
มันสิบ่ทำพร้อมก่อนคือสิเอาเมียนี่บ่
อืมนะ
อันนี้มีเข้าเจ็ดศูนย์เท่านั้น
เอาละครับ ชุดปกติเจ็ดศูนย์เด้อนะครับอืมพอเรียกจับมาถือแต่ว่ากันในชุดมีเนาะ
ครับครับ
ก็ลองฝึกจับเอาเด้อมาเด้อนะครับนี่เห็นว่าเจ็ดศูนย์ชุดหกตัวมีเองนะครับพี่ลองมาบางนะพอลี่จับเองได้เลยนะครับ อืมอ่ะตามต่อพี่น้องนะครับถือว่าเขาดีเก่าอยู่เรื่องชุดร่วมเนาะชุดเจาะก็มีสมือนะครับ อืมเขาผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับ อืมแต่ถือว่าชุดร่วมในไว้ใจได้เลยพี่น้องมีโชคนับตลอดนะครับเนาะวันนี้พาตามมาให้เราแหละสำหรับชุดรวมของวันที่ยี่สิบเจ็ดบอกเขาเรียก
ของวันที่ยี่สิบเจ็ดครับมื้อนี้มื้ออื่นก็สิยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็แม่นของดีมากครับ
เออของที่มาเนาะก็พอลี่ปล่อยเราได้ชุดไทยนะครับ
ของดี
ชุดไทยสามตัว
ครับ
เน้นๆปล่อยมาแล้วเนาะ
ผู้ใดก็ถามหาแต่ว่าเฮ็ดเป็นแต่เพื่อนบ้านบ่บัดนี้เบิ่งพ่อใหญ่ลีเฮ็ดเด้ออันนี้ก็รอรอมาจนว่า มั่นใจพอสมควรหนึ่งแล้วครับจึงค่อยได้เอาออกมาให้เบิ่ง
อืมเรื่องจับไทยพอลี่ก็จะมากัน
ครับ
เพราะว่าคน
คันผู้ใดบ่อัน เบิ่งไทยของพ่อลีนี่
จะได้เด้อเจ้า
ใช่จัง
โอ้ยเสียดายน้ำก้นเลยครับ
เอาน้ำกันกันเลยดังเอาตัว
ไว้อยู่หันจังมันหา
เสียดายน้ำก้น
เอานะครับฝากไทยพอลี่ก่อนเด้อนะครับ
มันอันนั้นโต
พี่น้องอาจจะไม่เห็นไทยสามตัวนะครับศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ บนอย่างเดียวคนว่านะครับ
บนเด้อครับเด้อ
อีกบ่หลายตัวเนาะ
เอานะครับ เรียบร้อยตัวเด้อ
โอ้ยก็ไปออกล่างกันแล้วแล้วแต่
ตัวน้อย
เพราะว่าอั่นเอาตามเพิ่นมากเลยไป
อ่าซื้อบนทุลังหน่อยกันเนาะ
บนล่างเนาะ
ครับ
ลองพิสูจน์มาเด้อนะครับสำหรับสามตัวพอลี่ปล่อยครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอานะครับวันนี้เฮาก็สิเข้าชุดฮานอยเนาะปกติฮานอยชุดร่วม
ครับครับ
ฮานอยชุดรวมครับเอาชุดนะครับพอลี่
น้อยชุดร่วมครับคุณตุ้ยอ่านดู
วันที่ยี่ วันที่ยี่สิบเจ็ดด้วยนะครับ
อันมี ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดสี่หนึ่งแปดเจ็ดสี่หนึ่งแปดเจ็ด
ขึ้นลงบอก
จับคู่แปดสี่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสี่มื้อนี้บ่มีเด่นติบ่มี
ฮะ
บ่มีบ่มีบ่มีเด่นนะ
มันมีดีแต่ไหนดอก
มันบ่มีเด่นดอกอันนี้มีแต่เบิ้ลตัวชุดร่วม
บ่มีตัวใดแต่ เอาพิเศษปกติ VIP ศูนย์สี่ห้าสามจับคู่ห้าศูนย์สามสี่ห้าสี่สามศูนย์เบิ้ลเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เด้อค่ะ
อ่ะตามนี้นะครับแคปไป
พอญรีมักแต่ได้เบิ้ลนี่ครับ
อ่ะช่วยช่วยหน่อยนะ
ฮะ
เฮ้ยอย่างน้อยมันบ่ทันเห็นปานใด
ช่วยกันหน่อยนะ
พอญรีมักแต่ได้เบิ้ลเบิ้ลนี่ออกมาสามสี่งวดแล้วครับนี่ต่อกันอยู่แล้วนี่
ครับแคปไปจอยได้อนะครับอืมนะตามนั้นครับ
เพราะว่าหาเบิ้ลให้มัน
อืม
นำหาเบิ้ลมันสิดีกว่านะก็เลยหาเบิ้ลคักอยู่ชุดต่อไปมันชุดใดคุณตุ้ย
ชุดลาวสตาร์บ่
โอ้
ชุดต่อไป
คือคนทำงานนะเว้ยรู้จักปั๊บเลยคือคนทำงานนะ
ชุดอิหยัง
อ่ะ
ชุดนี้ชุดเจาะติชุด
พอดีบ่
ชุดลาสตาร์นะครับตอนนี้จับให้นะ
เจาะ
ครับผม
หกหกแปดแปดนะครับ เด่นหนึ่งจับเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
อันนี้เด่นนะ
หนึ่งหกห้าเจ็ดเด้อนะครับ ส่วนเฉพาะคิดพอลี่จับให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ เด่นศูนย์จับห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนกาชาตินะครับเก้าหกหกเด่นสองนะครับ จับให้สองเก้าสองหกสองเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับแคปมาจอไว้เด้อนะครับจะว่าพลาดโอกาสดีๆเนาะสำหรับในทางพอลี่ชัดเจนเนาะครับ อ่าครับผม เอามาเบิ่งชุดยอดนิยมพอลี่นะครับพิเศษปกติ VIP นะเป็นตัวอย่างนะครับ
มันล่มต้องหาแนวห้อง
อืมลบเยอะพี่น้องไหม
อืม ร่มตัวแห้งไก่หนาวแต่แห้งร่มหนาวแต่แห้งร่มคักกว่าเก่าอีกว่า
เต้ ก็ปากแตกเนาะ
บ้านพญาลีนี่ห้วย
เห็นว่านี่ล่มพอดี
หนาวก็หนาวกว่าหมู่ยามร้อนก็ลมร้อนโกกกว่าหมู่พร้อม
มันอยู่หม้องโล่ง
ลองดู
บ่มีแนวบัง
อืมปลามันให้ปลามันบังอยู่
มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่27เด้อครับเด้อ
ค่ะ
เป็นชุด
มีชุด
ยอดนิยมครับ
พิเศษเก้าหกเก้าเด่นเก้าจับคู่ เอาขึ้นอีกนิดนึง จับคู่เก้าสองหกสองหกหกหกเก้าเก้าปกติเก้าหกเจ็ดเด่นเจ็ดจับคู่หกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสอง VIP เก้าเก้าเก้าเด่นเก้าเด้อเก้าหลาย <laughs> จับคู่เก้าสองเก้าแปดเก้าหนึ่งแปดสองแค่นี้เด้อค่ะ
อ่ะให้ช่วยมานํในทางพอดีเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับจะไม่ได้พลาดโอกาสเนาะ
จะเรียกว่าเก้าไหมเก้าเก้ามันจั่งคือเลขเก้า
อืมหลายให้สี่ตัวพุ่นเด้อ
อืม นี่แหละคือจั่งเราตอนเอาเฮ็ดอันอิหยังก่อน
เก้าเก้าเก้า
ไอ้ สี่เบิ้ลตองสี่สี่ตัวนั่นสามตัวนั่นมันไปออกของไอ้ลาวพัฒนา
เก้า
อืม
งวดนี้มันคือมีตองเก้าแต่มันบ่แม่นมันสิไปโผล่พู้นอีกคือติ
เก้าหลาย
อืม
อ่ะฝากไว้เด้อนะครับสำหรับผู้มักในทางพอลี่เนาะ
หยังก็ได้หมดคือกันนั่นล่ะ
มีหลากหลายให้รับชมเนาะนะครับเรื่องลาวเรื่องไทยเรื่องฮานอยเนาะก็
ลอง
โอ้ยเว้าเรื่องไทยนี่มั่นใจกว่า
ลองติดตาม
M150 พู้นเดะครับ
ดู
ลองนำเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
เออลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
ติดไปติดมือไปคนละ10คนละ20ก็ได้ว่ามั่นใจเนาะ
ลองเบิ่ง
คันผู้ใดบ่ทันได้เห็นหรือสงสัยอิหยังอยู่ได้ยินเว้าอันนี้ก็ฟ้าวเข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้อของอันไทยพ่อใหญ่ลีบ่คือหมู่ครับให้สามตัวเท่านั้น ชุดเดียวพอ
เอ๊ะ อย่าฟ้าวมั่นใจหลายเบิ่งก่อน
ฮ้วย มั่นใจแล้วจนได้เอาตัวได้พู้นล่ะเนาะ
อ่า
FC สิลงทุนหลายนะให้เพิ่นลองเบิ่งก่อน
หมอมันก็เข้ามาหลายแล้ว
แล้วแล้วผู้ ผู้เฮ็ดเองไปซื้อตัวละ500แล้วผู้คนนะ
โอเค
มั่นใจหลายเติบอีหลีพู้นล่ะไป
แล้วพี่น้องก็ซื้อล่องติดไว้ที่มือเบิ่งนะครับ พอดีพองามเฮ็ดเดือดร้อนของ
ครับ แต่มั่นใจในทางถูกกันนะ
เออแต่พอดีเราก็มั่นใจผู้เฮ็ดน่ะ
บ่แม่นว่า มั่นใจให้ลงทุนเป็นเงินพันเป็นหมื่นเป็นแสนเด้บ่แม่น
เออหาว่า10บาท9บาทก็ได้
อ่าแต่ว่ามั่นใจว่ามันมันออกหั้นนะ
ครับ
เลขพ่อใหญ่ลีบ่แม่นเลขเข้าเดะเลขพ่อใหญ่ลีคือเลขออก
ครับผมอ่ะชมเรื่องของพอลี่ครับ
ครับ
อ่าตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับมีชุดร่วมเนาะชุดร่วมเขาดีเด้อนะครับ
ลาวสตาร์ มีชุดร่วม
อืมนะครับอ่ะมาเบิ่งชุดนะครับวันนี้
เลข เลขพ่อใหญ่ลีบ่คือหมู่มันเป็นเลขออกบ่แม่นเลขเข้าคือเพิ่นว่าแต่เขียนลงไปออกโลด
อ้าวคือหาวจัง
เอาลงไป
เดี๋ยวซ่องตา
เดี๋ยวแต่ว่านอนตะเว็นโอ้แต่ว่านอนดึก
ว่า เดี๋ยวซ่องตา
ติเอา
นี่ไปตีแดดตีฟ้าตีฝน
อืมเราไปนอนได้นั่นเดี๋ยวต้องตา
บ่แม่นมันได้เวลาไปซั้นบ่ เอาเบิ่งชุดไอ้ลาวสตาร์ครับ
บ่บ่อ่านได้บัดแคปหน้าจอไว้เด้อ
เอาอย่างต่อครับ
ไอ้ที่บอกให้แคปบ่แม่นหยังเดะครับ ให้ไปหาสามตัวอยู่หม้องไอ้ตัวสีแดงๆน้อยๆหกตัวน่ะครับ
แดง
คือบ่แม่นว่าว่างมาถูกบ่ถูกวางส่ำนี้ คือต้องหาอั่นแนวทางมาให้พร้อมครับว่ามีตัวใดแหน่
ครับผม
มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ ชุดยอดนิยมครับ
อ่ะตามนี้เด้อนะครับเริ่มมักตัวใดเรียกเอาเนาะ
ครับ
โชคให้มันสุขสุขคนนะครับเด้อสำหรับในทางของพอลี่นะครับ มีสามชุด ชุดรวมชุดเจาะนะครับ เจาะอาสตาร์แล้วก็พิเศษเนาะอ่าชุดโชว์มันสุขสุขคนนะครับขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันในทางดีนะครับก็อย่าลืมรัฐบาลไทยพอลี่เด้อนะครับ
ครับครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ
เดี๋ยวสิเอามาบอกอีกนะ
อ่านะครับชุดโชว์มันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ